สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปสอนนะครับ การทำ Line แชทบอทนะครับ เพื่อจะดูผลการเรียนของนักเรียนนะครับ โดยที่นะครับเราจะมีนักเรียนกี่คนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อยเป็นพันก็ตามนะครับ เราจะใช้ระบบนะครับการสร้างรหัสนะครับของนักเรียนหรือว่าเลขประชาชนของนักเรียนก็ได้นะครับ ในชีตหลักก็คือชีตเมนูนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยแยกนะครับรายละเอียดของนักเรียนแต่ละชั้นนะครับ เข้าไปอยู่ตามชีตต่างๆนะครับ จะกี่มกี่ชั้นกี่ห้องก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็นะครับมา training phrase นะครับก็คือเอาเฉพาะนะครับรหัสนักเรียนนะครับ หรือว่ารหัสเลขประชาชนที่ไม่มีนะครับ ที่ไม่มีอยู่ในนะครับอยู่ในชีตนะฮะเพื่อให้มันมาค้นหาชื่อที่มันมีนะครับ เทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จะไม่จำเป็นจะต้องไป training phrase นะรายชื่อนักเรียนหรือว่ารหัสนักเรียนทุกคนนะครับใน Dialogflow นะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปสอนมาตลอดนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับวิธีการนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โดยเราไม่ต้องมาทำอะไรมากนะครับ ก็คือพิมพ์แค่ สอง รหัสนะครับ หรือว่าสองเลขแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะค้นหานักเรียนเป็นร้อยเป็นพันได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เวลารายงานผลการเรียนนะครับ เราก็จะทำการค้นหานะครับ โดยการพิมพ์รหัสนักเรียนลงไปตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นนะครับ ต้องการทราบว่านะครับรหัส หก ตัวนี้นะฮะ ผลการเรียนได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เลขหนึ่ง หก ตัวนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ กด enter ลงไปอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็จะโชว์นะครับว่ารหัสหนึ่ง หก ตัวคือใครนะครับ ก็คือสมชายเรียนดีนะครับ สมชายเรียนดีก็อยู่ห้องนี้นะครับได้เกรดสี่นะครับ ก็จะสรุปคะแนนออกมานะครับ ตามรูปแบบที่เราทำไว้นะครับ แต่จะเห็นว่านะครับมันจะรายงานผลออกมานะครับ ก็คือ response ออกมาครั้งเดียวนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็คือบางคนบอกว่านอกจากจะรายงานผลแบบนี้แล้วนะครับ อยากให้มันส่งอย่างอื่นต่อเนื่องได้ไหมนะครับ เช่นส่งสติ๊กเกอร์นะครับ หรือว่าส่งเป็น template ปุ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้คลิกแล้วไปไปที่อื่นได้อย่างเงี้ยนะครับถามว่าทำได้ไหม มันทำได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจวิธีการทำนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาต่อยอดให้นะครับ มาแนะนำเทคนิคนะครับ วิธีการว่าทำอย่างไรถ้าเราทำแบบนี้สำเร็จใน step ที่หนึ่งนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับผมก็จะทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่เครื่องมือนะครับ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ อ่านี่คือสคริปต์นะครับที่เราทำสำเร็จนะแล้วก็ได้ผลตามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากเพิ่มนะครับว่าให้มันส่งอะไรเพิ่มเติมนั้นนะฮะเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามานิดนึงนะฮะ มาทำความเข้าใจว่า result นะครับก็คือผลลัพธ์นะครับหรือว่า output หรือว่าคำตอบนะครับเมื่อทำการค้นหารหัสเจอแล้วนะครับเราจะให้มันแสดงผลอะไรออกมานะครับจะอยู่ที่โซนพวกสีแดงเหล่านี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับมันจะส่งออกมาในลักษณะเป็น fulfillment message นะครับในรูปแบบของ fulfillment message นะครับ แล้วก็จะส่งออกมาในแพลตฟอร์ม Line นะฮะแพลตฟอร์ม Line นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หนึ่งชุดนะครับที่มันส่งออกมานะครับมันจะต้องประกอบไปด้วยคำสั่งตัวนี้แหละนะครับก็คือปีกาตัวนี้นะฮะ ไล่ตั้งแต่แพลตฟอร์ม Line type ชนิด โฟร์หรือว่าสี่ payload นะครับ Line นะครับตรงนี้ต้องมีนะฮะสอง สาม สาม สี่บรรทัดตรงนี้ต้องต้องมีนะฮะ ส่วนเราจะโชว์แบบไหนนั้นนะฮะ ส่วนเราจะโชว์แบบไหนนั้นอยู่แค่นี้เองนะครับอยู่ที่ใช้นะครับจะโชว์แบบไหนเช่นถ้าโชว์แบบ Message นะครับเราก็ไปศึกษารูปแบบ Message มันส่งยังไงนะครับหรือว่าโชว์แบบสติ๊กเกอร์เราก็ต้องไปศึกษาแบบสติ๊กเกอร์เป็นยังไงนะครับหรือว่าไปโชว์แบบปุ่มแบบ template ปุ่มอย่างเงี้ยแบบ carousel แบบอ่า image map อะไรพวกนี้เราก็ต้องไปดูรูปแบบมันทำยังไงนะครับอันนั้นก็อาจจะไปใช้ bot design นะครับในการออกแบบนะครับ ทีนี้นะครับถ้าดูตามนี้แล้วนะครับผมก็จะมาคลิกตรงนี้ให้ดูนะฮะตรงปีกกาเปิดตรงนี้นะครับปีกกาเปิดพอคลิกแล้วจะเป็นสีเขียวนะฮะ และเมื่อเราคลิกแบบนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่านะครับหนึ่งชุดคำสั่งนะครับที่มันแสดงนะครับออกมาแบบนี้นะฮะเนี่ยแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมาจนถึงครูที่ปรึกษานายอภิวัฒน์ วงศ์กัณหาเนี่ย มันแสดงนะครับจนถึงนะโครงสร้างมันไปถึงตรงไหนนะฮะ วิธีการนะครับเราคลิกตรงนี้นะครับเป็นสีเขียวแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาคำสั่งดูมาดูคำสั่งเนี่ยมันมาจบอยู่ตรงนี้ฮะ มันมาจบอยู่ปีกกาสีเขียวตรงนี้นะครับเขาเรียกว่านี่คือหนึ่งชุดคำสั่งนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากนั้นแหละนะครับถ้าเราต้องการจะเพิ่มนะฮะจะเพิ่มอะไรต่อจากนั้นนะครับเราก็จะเอามาต่อนะครับเอามาต่อจากตัวนี้นะครับ วิธีการต่อก็ไม่ยากนะครับก็จะต้องคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะการส่งแบบ JSON นะฮะเป็นชุดคำสั่งนะฮะ เราก็พิมพ์นะครับเครื่องหมายคอมมาเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการส่งชุดต่อไปนะครับชุดต่อไปนะ ทีนี้ชุดต่อไปนะครับเอามาจากไหนอ่ะเดี๋ยวผมก็เอาตัวอย่างมาให้ดูอีกละนะฮะจริงๆแล้วเรื่องการส่งนะผมทำคลิปสอนมาแล้วนะครับสิบรูปแบบนะฮะสิบรูปแบบการส่งไม่ว่าจะเป็น text sticker quick reply หรือว่าเป็นแบบ template อะไรนะทำสอนได้หมดแล้วนะครับก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเพราะว่าแจกโค้ดไว้หมดแล้วด้วยนะฮะอ่ะ ทีนี้นะครับผมจะลองส่งสติกเกอร์ให้ดูก่อนนะครับโค้ดสติกเกอร์จริงๆโค้ดสติกเกอร์ก็มีแค่นี้นะฮะใช้สติกเกอร์นะครับ package ไอ ดี อะไรนะครับสติกเกอร์ ไอ ดี อะไรนะครับนี่คือโค้ดสติกเกอร์นะครับ แต่เวลาเราจะมาเติมตรงนี้นะครับเราจะต้อง เอามาตั้งแต่ตรงนี้นะครับแพลตฟอร์มนะครับต้องระบุแพลตฟอร์มว่าเป็นแพลตฟอร์ม Line อย่างเงี้ยนะครับ Type C นะครับ Payload อะไรเงี้ยต้องเอามาแบบนี้ด้วยนะครับเอามาเป็นชุดคำสั่งเขาเรียกนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ทำการนะครับ Copy แบบนี้นะครับจากปีกกาเปิดมาหาปีกกาปิดนะฮะ คลิกขวา Copy นะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดตัวนี้นะครับใต้คลิปสอนให้นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะฮะเราก็นะครับเคาะ Enter ลงมาก็ได้นะฮะเคาะ Enter ลงมา เสร็จแล้ว Ctrl V ลงไปนะครับ Ctrl V ลงไปนะฮะแล้วก็จะเห็นชุดคำสั่งขึ้นมานะครับ ปีกกาเปิดสีเขียวปิดปีกกาเปิดสีเขียวตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟลงไปนะครับทำการเซฟลงไปนะฮะ ทีนี้ตัวอย่างตัวนี้นะครับ แพ็กเกจ ไอ ดี สองนะฮะสติ๊กเกอร์ ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ท่านก็ต้องเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ไปดู ตารางของมันก่อนนะครับ พี ดี เอฟ นะฮะ เนี่ยมันจะมีตัวอย่างนะครับสติ๊กเกอร์ ไอ ดี นะครับกับแพ็กเกจ ไอ ดี นะฮะ เมื่อกี้นะครับที่ผมใส่โค้ดเข้าไปตรงนี้นะฮะไปดูซินะครับ แพ็กเกจ ไอ ดี สอง สติ๊กเกอร์ ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับจะเป็นรูปไหนนะฮะไปดูซินะครับ แพ็กเกจ ไอ ดี สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอยู่โซนไหน แพ็กเกจ ไอ ดี สองร้อย เจ็ดสิบเก้าอ่ะ เราจะต้อง อ่ะหาตัวนี้เป็นด้วยนะครับถ้าหาไม่เป็นก็นะครับไม่เข้าใจอีกนะครับว่าจะเอาไปใส่ยังไงนะครับ นะผมจำไม่ได้แล้วผมเอามาจากรูปไหนนะเดี๋ยวลองไล่ดู ก็คือเราอยากใส่รูปไหนนะครับเราก็มาหาดูในในแพ็กเกจมันนี่แหละนะฮะ แพ็กเกจ ไอ ดี แพ็กเกจ ไอ ดี สอง สติ๊กเกอร์ ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ไงอ่านี่ไง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะกับสองนะครับแสดงว่ามันต้องขึ้นคำว่าโอเครูปนี้นะฮะอ่านะครับวิธีดูเลขตรงนี้นะฮะเนี่ย สติ๊กเกอร์ ไอ ดี นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นสติ๊กเกอร์ ไอ ดี นะครับ ช่องที่สองอ่าช่องแรกจะเป็นสติ๊กเกอร์ ไอ ดี ช่องที่สองจะเป็นแพ็กเกจ ไอ ดี นะฮะดูตรงนี้นะฮะวิธีการดูนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากับสองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะ อ่ามันก็จะเป็นแพ็กเกจ ไอ ดี สอง สติ๊กเกอร์ ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโอเคนะฮะ เมื่อเราดูเป็นแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้ตามที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ถ้านะครับ search หาคะแนนเจอแล้วมันจะเป็นรูปนี้หรือเปล่าจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ พอเราทำโค้ดตัวนี้เพิ่มเสร็จก็อย่าลืมนะครับต้อง เซฟก่อนเซฟแล้วก็เผยแพร่ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดสร้างนะฮะกดสร้างกดอัปเดตครับ โอเคนะครับ พออัปเดตเสร็จเดี๋ยวเรามา test กันนะครับอ่ะลองพิมพ์รหัสเดิมนี้ก็ได้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขหนึ่ง หกตัวนะครับ ดูซิ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะโชว์สติ๊กเกอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ รายงานผลนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้วย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ตัวใหม่ทำไงอ่ามาดูซินะฮะ เช่นนะครับ เอา ตัวสติ๊กเกอร์ ดูซิดูซิ ลองหาดูครับ ลองหาดู อ่าเอาเอายิ้มหวานนี้ก็ได้ <laughs> เอาตัวยิ้มหวานนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นอ่า อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะอ่าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่ะ ลอง save ดูนะครับ เผยแพร่ ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับ กดสร้างอัปเดตนะฮะ แล้วเราก็มา test ดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กด enter นะฮะ ดูซินะครับ นั่นไงฮะ ก็ยิ้มมาแล้วนะครับ อ่า นี่คือวิธีการต่อนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าต้องการต่อที่เป็นแบบปุ่มล่ะนะครับ เช่นอยากได้ปุ่มแล้วก็ หลังจากที่ประกาศผลแล้วนะครับทำเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วก็แตะแล้วก็ไปเปิดเว็บอะไรที่เราต้องการนะครับ อย่างเงี้ยทำไงนะครับ อ่ะ ผมก็เตรียมให้อีกละนะฮะ แบบที่สองนะฮะ แบบที่สองก็นะฮะ copy ตัวนี้มาเลยเหมือนเดิมนะฮะ จากปีกกาเปิดนะฮะ มาถึงปีกกาปิดนะฮะ copy นะฮะ copy ส่วนชื่อหรือ ยู อาร์ แอล พวกนี้ท่านก็ไปเปลี่ยนเอานะฮะ ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ หรือข้อความนะครับ หรือข้อความนะฮะ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาเฉพาะผลการเรียนเมื่อกี้บวกกับ ปุ่มที่จะใส่ เราก็เอามาแทน Line ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็คือ เขียวถึงเขียวตรงนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเอาสติกเกอร์ก็เอานะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มด้วยทำไงครับ ก็ใช้ทฤษฎีเดิมนะครับ ก็คือ ต่อจากปีกกาตัวนี้นะครับ ต่อจากปีกกาตัวนี้ชุดนี้ก็ใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปนะครับ ใส่คอมมาลงไปนะครับ เป็นการคั่นนะครับ กด enter นะครับ เพื่อจะส่งชุดต่อไปนะครับ เพื่อจะส่งชุดต่อไปเข้าไปทำงานนะครับ ก็ Ctrl V นะครับ พอวางลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เขียวถึงเขียวตรงนี้นะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ลอง save ดูนะฮะ ลอง save ดู เผยแพร่ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับ แล้วก็สร้างครับ สร้างอัปเดตฮะ อัปเดตเสร็จก็ตกลงได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มา test ดูนะครับ มา test ดูนะฮะ ก็เลขเดิมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กด enter นะครับ อ่า ทีนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับตัวที่เราใช้เนี่ยนะครับมันเป็น button template นะครับ พอมันเป็น button template แล้วเนี่ยครับเราจะมา test ใน Line คอมพิวเตอร์มันจะไม่โชว์นะครับ เราจะต้องไป test ใน มือถือเรานะครับไป test ในมือถือโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดมือถือขึ้นมานะครับ อ่าผมจะเปิดมือถือขึ้นมานะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอาเต็มจอไหมอ่าจะได้เห็นชัดๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปนะครับพิมพ์ทดสอบนะฮะก็แตะไปที่คีย์บอร์ดเนาะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าคนที่สองก็ได้นะครับเดี๋ยวจะว่าแต่ชื่อเดิมสมชายนะครับไปดูคนที่สองด้วยนะฮะ แตะเข้าไปนะครับ ปังโอเคนะฮะมาแล้วนะครับเป็นสมศักดิ์เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลของสมศักดิ์เห็นไหมครับสมศักดิ์เรียนสมศักดิ์ตั้งใจนะฮะเกรดเฉลี่ยสองนะครับสติ๊กเกอร์มาด้วยนะครับและก็ตามด้วยเห็นไหมครับก็จะมีปุ่มเข้ามาแบบนี้นะฮะ ถ้าเราแตะตรงนี้มันก็จะไปเปิดเว็บเว็บโรงเรียนนะตามที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เปิดไหมอินเทอร์เน็ตมาไหม อ่าทำไมมาช้าจังเน็ตโรงเรียนนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับถ้าเราแตะตรงนี้มันก็ต้องไปเข้าไปเปิดเว็บนะฮะสงสัยนะฮะ อ๋อตรงนี้โรงเรียนผมไม่ใช่ เอช ที ที พี เอส นะครับมันเลย มันเลยไม่เปิดโอเคนะฮะจริงๆมันต้องเป็น เอช ที ที พี เฉยๆนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยว ถ้าจะให้เปิดได้จริงๆก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะฮะ โรงเรียนผมเป็น เอช ที ที พี นะฮะกด save ไปโอเค ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะฮะ ยังไม่ได้ไปขอนะ หรือว่าไปทำปรับเรื่องของโดเมนให้ให้ใช้ เอช ที พี เอช ที ที พี เอส ได้นะครับ มันก็เลยเราจะไปใส่ S มันก็ไม่ทำงานนะฮะโอเคนะครับ เมื่อนะครับแก้ไขเสร็จแล้วนะครับเผยแพร่ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บแบบนี้ทุกครั้งนะฮะกดสร้างตกลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันในสมาร์ทโฟนใหม่ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม test ใหม่ก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะโอเคนะฮะ มาแล้ว ส่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวเดี๋ยว ทำไมบอกว่าไม่มีรหัสนี้ในระบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะมาแล้วนะฮะ พอมาแล้วตรงนี้นะฮะเราก็ลองแตะเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนดูนะฮะ ปั๊บ อ่ามายัง มาแล้วนะครับก็จะเปิดเว็บโรงเรียนเรามาแบบนี้นะฮะอันนี้คือแบบที่สองนะครับอันนี้คือโค้ดของ แบบ Button Template นะครับจะต้องเปิดผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะถึงจะดูได้นะฮะ ทีนี้นะครับถ้าแบบที่สามนะฮะอันนี้จะเป็นที่เตรียมมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็น Flex Message นะครับเป็น รูปแบบนะครับเป็นแบบ bubble นะฮะเป็นแบบ bubble ตรงนี้ก็ใช้ bot design นะครับทำตัวอย่างให้ดูนะฮะก็ลองดูนะฮะ ก็ก๊อปตั้งแต่ปีกกาเปิดนะฮะ มาถึงสุดท้ายเลยแบบนี้คลิกขวาคัดลอก Copy นะครับ จากนั้นนะครับผมจะเอามาแทนตัวตัวเดิมนี้นะครับก็คือนะครับตัว ล่างสุดเนี่ยนะฮะผมก็คลิกจากสีเขียวนะฮะ แบบ button template นะฮะมาจนถึง สีเขียว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โทษทีเออเนี่ยตรงนี้ button template มาถึงเขียวข้างล่างนะครับนะกด delete เลยนะฮะ และเราก็นะครับ Ctrl V นะครับตัวใหม่ลงไปนะครับมาจนถึงเขียวนะฮะ แบบนี้นะครับหนึ่งชุดคำสั่งนะครับ ก็กด save เลยนะฮะ แล้วก็เผยแพร่ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับก็กดสร้างเหมือนเดิมอัปเดตนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะดูหน้าตามันนะฮะตัวนี้สามารถที่จะดูผ่าน คอมพิวเตอร์ก็ได้นะฮะตัวนี้ถ้าเป็นแบบ Flex Message ตัวนี้นะครับแบบ Bubble เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนก็ดูได้นะครับในคอมก็ดูได้นะฮะ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ก็คือ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนะครับแล้วก็ใช้วิธีการฝากรูปภาพบนเว็บนะครับฝากรูปภาพแล้วก็เอา ยู อาร์ แอล มาใส่นะครับว่าหัวรูปภาพนั้นจะให้เป็นภาพอะไรนะฮะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะฮะสำหรับเข้านะครับว่าเราจะไปให้ไปดูอะไรนะครับ เช่นตัวนี้ผมจะให้เข้าเว็บไซต์โรงเรียนนะครับหรือท่านจะทำเป็นนะครับเข้าไปดูเว็บแอปก็ได้นะครับ คือประกาศตัวนี้สั้นๆอยากเข้าไปดูรายละเอียดก็แตะตัวนี้เข้าไปดูเว็บแอปโรงเรียนแล้วก็ใส่รหัสเข้าไปอะไรพวกนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่การประยุกต์ใช้งานนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็มาเช็คได้เลยนะครับอ่าผมก็จะเปิดตัวเดิมมานี่แหละนะฮะ พิมพ์รหัสนักเรียนเข้าไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกด enter อย่างเงี้ยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับมันก็จะโชว์เลยนะครับว่าอ่า อ่า รายงานผลการเรียนนะครับสมชายเรียนดีนะครับเกรดเฉลี่ยเท่านี้นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ยิ้มหวานมาเลยนะ เสร็จแล้วก็เนี่ยตัวนี้ก็คือตัว button นะฮะที่เราออกแบบมานะครับเราก็ใส่รูปอะไรก็ได้ลงไปนะครับหรือเป็นรูปเว็บโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ก็จะมีปุ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ท่านก็สามารถที่จะแตะนะครับแตะเข้าสู่เว็บโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมครับก็เปิดลงเข้ามาแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีการนะครับวิธีการ ประยุกต์ต่อยอดนะครับไม่ใช่ว่าทำผลการเรียนเข้ามาแล้ว ดูได้นะครับแบบนี้แบบเดียวเท่านั้นนะฮะเราสามารถที่จะส่งต่ออย่างอื่นได้นะครับโดยการใช้ชุดคำสั่งแบบนี้นะครับแพลตฟอร์ม Line นะครับใช้สี่ Payload Line อย่างนี้นะครับแล้วก็มาเลือกชนิดใช้ว่าจะส่งอะไรต่อนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนมาแล้วนะครับว่าเราส่งได้ทั้ง หลายแบบนะฮะเช่น Quick Reply นะครับอยากให้มันเกิดปุ่มต่างๆนะครับ ต่อด้านล่างนะพอแตะแล้วก็ให้มันพิมพ์นะฮะพิมพ์ข้อความแทนเราก็ได้นะครับมันก็ทำงานต่อนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการนำไปประยุกต์ใช้นะครับนะ ยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีเทคนิคดีๆก็จะนำมาเสนอต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ